ก็ปีหน้าก็จะมีละครเรื่องบ้านทรายทองค่ะ แล้วก็จะมีผลงานใหม่ๆได้ออกมาติดตามชม มีโฆษณาแล้วก็มี งานต่างๆ ก็จริงๆมันก็ทำการบ้านหนักนะคะ แล้วก็ ตื่นเต้นไหมก็ต้องตื่นเต้นแหละ เราเล่นละครรีเมคแล้วก็ มันก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้น เพราะว่ามันเล่นมาหลายรูปแบบมากแล้วหลายเวอร์ชันเพราะฉะนั้นเวอร์ชัน2015 มันก็ต้องเป็นอะไรที่ มินก็ได้โจทย์มาระดับหนึ่งใช่ค่ะ ไม่กลัวการเปรียบเทียบหรอกค่ะ เพราะจริงๆมันคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกเปรียบเทียบ แต่ว่าเปรียบเทียบในทางที่ดีหรือไม่ดีเราก็ต้องมาติดตามชมกัน จริงๆมินว่ามันก็แตกต่างกันทุกเวอร์ชันแหละ เพราะว่ามันก็ตัวแสดงก็ไม่เหมือนกัน production ก็คนละ house ทำอะไรเงี้ยมันก็ ต้องออกมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่ามินว่าแต่ละเวอร์ชันมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่าจะทำออกมาถูกใจคนดูหรือเปล่า ถูกใจคนส่วนมากหรือเปล่า พี่วีเรื่องนี้เล่นกับพี่วีรภาพ พี่วีเขาก็รุ่นใหญ่ แล้วก็เขาก็ประสบการณ์เยอะ เราก็ต้องแบบศึกษาอะไรกับเขา
ธุรกิจหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ไปได้ดีเลยค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็อาจจะยังแบบกำลังเริ่มเข้าที่แล้ว เพราะว่าจริงๆ เรายังไม่จริงๆอะมิน plan จะขายปีหน้า แต่ว่ามันก็ยังไม่พร้อมหรอกแต่ว่าเราอยากเอาออกมาขายก่อน ใช่ใช่ก็ถือว่าดี ถือว่าดีมินถือว่าดี เพราะว่า แฟนคลับก็ช่วยกันซื้อแฟนคลับก็ช่วยกันโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างคนที่ไม่เคยเห็นก็เข้ามาเห็นก็เออชอบนะอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ว่ายังอีกสักพักนึงเพราะตอนนี้ยังอะไรก็ยังแบบไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่เพิ่งเปิดประมาณ2-3อาทิตย์เองค่ะใช่ก็ดีบางคอลเลกชันก็แบบขายหมดต้องสั่งเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เดาใจไม่ถูกว่าอันไหนที่แบบคนจะสั่งเยอะอันไหนคนจะสั่งน้อยเราก็ทำมาแบบจำนวนน้อยๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ยังแบบค่อยๆปรับไป ก็แบรนด์ชื่อ Mesme ค่ะ ก็ติดตามได้ใน Instagram ชื่อ mesme_official ค่ะ